โอเคนะครับสอนวิธีการเพิ่มสิทธิ์ในสองการเล่นกิจกรรม Coin Hunter เนาะที่ TrueMoney Wallet จัดขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็ได้ประมาณ 4 สิทธิ์เนาะ ก็สามารถที่จะกดเล่นเกมได้นะครับสำหรับใครที่ มี TrueMoney นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มาร่วมเล่นนะตัวนี้ก็แนะนำให้เข้ามาเล่นเนาะเป็นกิจกรรมฟรีนะครับที่เราจะได้รับเงินจากการที่เราเล่นเกมเนาะ การที่เราเล่นนะครับก็จะใช้สิทธิ์ในสองการเล่นด้วยเนาะก็จะเป็นสิทธิ์ในสองการ spin ตรงนี้เนาะใครที่มี สิทธิ์ในสองการเล่นเยอะนะครับจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะเนาะ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูแล้วกันนะครับนี่ได้มา 5 บาทเนาะ1แต้มก็คือ 1 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองแลกเงินให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะแลก20 บาทเนาะ เรียบร้อยนะครับ นี่คือเงินที่แลกนะก็คือประวัติของผมที่ผมถอนไปเนาะก็จะมี 120 บาทแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ลองมาเล่นกันดูเนาะโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สิทธิ์ใน2การเล่นฟรีนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับที่เรากดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมบอกเลยเนาะก็จะมี กดให้เรานะกดปุ่มเริ่มช่วยเพื่อนเลยเนาะกดไป1ทีนะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นให้เรานะครับโอนเงิน1สตางค์ให้เพื่อนเนาะเรากดปุ่มไป เลยนะครับตรงโอนเงิน1สตางค์ให้เพื่อนเนาะจากนั้นนะครับก็ทำการโอนให้เรียบร้อยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเงินฟรีนะครับเงิน1สตางค์เนาะก็จะเป็นเงินฟรีนะเราก็กดโอนให้เรียบร้อยนะครับเรากดจากลิงก์ไหนนะครับเราก็โอนให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะ โอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะครับเราก็กดตกลงแล้วก็ไปเล่นเกมได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการรับสิทธิ์ฟรีๆเลยเนาะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้สิทธิ์ในการเล่นนะครับก็ลองไปทำกันดูได้นะครับหลังจากที่เรามีสิทธิ์นะครับเราก็มาร่วมกิจกรรมใน2 Coin Hunter ได้เนาะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับค่อนข้างที่จะนานอยู่เนาะก็ตั้งแต่วันที่6ธันวานะครับจนถึง31ธันวาเลยเนาะที่เขาจัดนะครับใน2กิจกรรมนี้เนาะ ก็เหลือเวลาอีกตั้งหลายวันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เริ่มเล่นหรือว่ายังไม่รู้ว่า TrueMoney Wallet เขาจัดกิจกรรมนี้นะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะครับที่เพื่อนทุกคนนะครับสามารถได้เล่นได้ใครที่มี TrueMoney Wallet นะครับก็ ลองกดเข้ามาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวลิงก์ร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็กดลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปร่วมเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดต2กิจกรรม Coin Hunter เนาะสำหรับใครที่ อยากให้สอนวิธีการเพิ่มสิทธิ์เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ